เอาเอาอะไรเอาอะไรต่อดีคะ
อ่า
เออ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 
มาที่งานเครื่องเสียงกันดีกว่าค่ะคุณผู้
โอเคโอเค
ครับ
ชมคะ
ครับ
เราพูดถึงการตกแต่งของภายในไปแล้วคุณผู้ชมจะเห็นความสวยงามความโอดโหและความลงตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสัน
อืม ค่ะ
ความสบายตามานั่งแล้วเหมาะแก่การที่จะเดินทางไกล
ครับผม
ใช่
ความสบายของทุกอย่างที่อยู่ในนี้คุณผู้ชม
หลับสบายอ่ะพูดเลย
ใช่
อืม
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้น
นอนเต็มตื่น
คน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 นั่งนะไม่ใช่คนขับนะหลับสบาย
คนขับก็เหมือนจะหลับสบายเบาะ
ที่นั่งคนขับ
สบายจริง
นิ่มด้วยปะคะ
นิ่มจะนั่งมาแล้วเมื่อกี้
ครับก็เป็นดีไซน์ดีไซน์เดียวกันครับ
อ๋อ
แต่ว่าย่อย่อส่วนลงไปก็ยังเป็นดีไซน์เดียวดีไซน์เดียวกันครับ
ไป ก็เจอกันที่จุดหมายหลับไปพร้อมกัน
<laughs>
ไม่ใช่ ข้างหน้าเขามี entertainment เขาก็เปิดเพลงไปกึมตึมตึมอยู่ข้างหน้าโอเค
อ๋อ
นั่นแหละหนูรอจังหวะนี้ที่หนูจะเข้าเรื่องงาน sound คุณผู้ชม
อืม
อ่ะอันนี้เข้าสาระแล้ว
คะ ใช่
ตายตายตายเริ่มที่งาน
ครับผม
sound ค่ะพี่
แล้วพอมาเป็นรถตู้แบบเนี้ยค่ะคือพอรถใหญ่
ครับ ครับ
เราจะต้องมีเครื่องเสียงที่เยอะขึ้นไหมลำโพงต้องมากขึ้นไหมเสียงต้องดังขึ้นไหมหรือยังไงไหมคะเรามีวิธีออกแบบงาน
ก็
sound ยังไงสำหรับรถตู้
จริงๆก็อยู่ที่สไตล์ของการใช้งานของแต่ละคนนะนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นชุดย่อมๆเอ่อเป็น
ค่ะ
Car Entertainment ที่แบบว่าเออมีครบฟังสนุกหน่อยคือฟังดังหน่อยเนี่ยในรถก็ถือว่าเหลือเฟือครับ
อ
ครับผืม
มแต่ส่วนใหญ่คือเน้นเป็นฟังในรถ
ใช่ครับ
คือดูได้จริง
ครับ
เวลาคนนั่งเราไปต่างจังหวัดแล้วดูได้ไม่ถึงขนาดต้องลุกขึ้นเต้นไม่ต้อง
ครับผมใช่ <laughs> เต้นเต้นก็ได้ครับเต้นได้ไม่ได้ห้าม
อ่าไม่ได้ห้ามอยากเต้นก็เต้นไป
<laughs> ครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ให้สาวๆเต้นกัน
แอบแล้วแล้วแล้วมันจะดังถึงขนาดจะต้องแบบปลดนู้นปลดนี้
อ่ะเป็นอีกละ
อ่าต้อง
เต้นกันด้วยหรือเปล่าพี่
<laughs> ได้อยู่นะครับได้อยู่
เออ
ถ้าอยากปลดก็ปลดไป
ได้อยู่
เออเออ
<laughs> ครับ
พี่แป้งจะปลดเป็นคนแรกค่ะคุณผู้ชม
มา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 เจาะลึกกันไหมคะพี่แป้ง จะปลดจะถอดกันแล้วค่ะหนูอยากรู้ว่า front นะคะได้เปลี่ยนไหมอะคะใช้ของอะไรบ้าง
เอ่อคันนี้ system ใช่ไหมครับ front เนี่ยเป็น Pioneer ครับเอ่อแปดหกห้าศูนย์ครับรุ่นรุ่น
อืม
top ของ Pioneer เขาเลยตอนนี้
รุ่นนี้ดู
ในนี้
ครับ
หนังฟังเพลง
ทำอะไรได้บ้างครบทุกอย่างเหรอคะ
ครับผมก็ ใช่ครับมี
ยู เอสบี
ยู เอส บี มีบลูทูธมี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของดิจิตอล
อืม
TV เข้าไปอันนี้เป็น
อืมใช่ใช่
เป็นกล่องต่างหากหรือว่าอ๋อ
ใช่ครับใช่เป็นเป็นของ Status เอช ดี วัน ครับก็อันนี้ก็รับรับสามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่องอื่นๆระบบ
อืม
อืม
ระบบดิจิตอล
เออ
TV ครับ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้กำลังได้รับความ
แล้วก็
กำลังกำลังฮิตครับ
นิยมเรื่องของดิจิตอล TV
ใช่ครับ
ชัดเลยพี่แป้งกินกดดูมาทุกช่องละ
ครับ ครับ
หนูก็ดูอยู่ข้างหลัง
คือ คือสมัยก่อนเราจะติดจานดาวเทียม
อ่า
หรือกะละมังหมาที่เขาเรียกกัน
ไม่ไม่ไม่ต้องมีแล้วครับไม่ต้องเกะกะอะไรแล้วก็ภาพอะไรก็โอเคได้
เออ ก็คือชัดรับได้รับได้ทุกๆจังหวัดหรือเปล่าคะรุ่นนี้
ใช่ครับ เอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อคือเขายังสัญญาณยังมาไม่ครบอ่ะใช่ก็ประมาณยี่สิบสองจังหวัดครับยี่สิบสองจังหวัด
ทดลองอยู่อ๋อ อืมแต่ถ้าดูในกรุงเทพสามห้าเจ็ดเก้าชัดเป๊ะ
ครับ ชัดครับเป็น เอช ดี ครับเป็นเป็นเป็น
อื
เรื่อง
ม
เอชดี
จอก็จะมี front ด้านหน้าแล้วก็ จอใหญ่
ใช่ครับ
เออลิงก์กันไหมคะระหว่าง
ใช่ไหม
เอ่อลิงก์กันครับก็เปิดลง
จอใหญ่
กัน
มาก็ดูดูได้เลยครับ
อื
เป็นหน้าจอเดียวกันเมื่อ
ครับผม ใช่ครับ
ม
กี้หนูเปิดช่องสามโอก็นั่งดูละครอู้งานพี่แป้งเมื่อกี้หนู insert คนเดียวเลยพี่
<laughs>
คือทำงานคนเดียว
แป้ง โอ้ยเหนื่อยมากเลยใช่
แย่เลยเนาะไล่มันออกไหม
แล้วก็ดีนะ
<laughs> เรื่องถึงเรื่องมันข่าวกว่า
พี่คุกกี้เป็นคนเป็นเป็นคนเปิดให้โอบดูนะ เห็นกดช่องไหนโอบช่อง
เพลิน
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ไหน อ่ะ ต่อไปต่อไปต่อไป
ลำโพงค่ะลำโพงค่ะ
รถคันนี้ยังเป็นรถที่ใช้งานเองอยู่ด้วยก็ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นลำโพงที่เอ่อเป็นสามทางของ Status นะครับก็คือยังยังเน้นเรื่องของ
ค่ะ
detail เวทีเสียงอะไรด้วย
อืมก็ยังได้
ครับ
อืม
อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ด้านหน้าก็ยังโอเคฟังดีด้วยนะครับข้างหน้าเนี่ยเลือกใช้สามทาง
อืม เป็นสามทางติดอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
รุ่น
บ้างคะรุ่นนี้
ก็ที่เอ่อ Woofer อยู่ที่ประตูอะครับตำแหน่งเดิมครับแล้วก็
ค่ะ
tweeter กับกับ midrange เนี่ยอยู่ที่เสาด้านหน้า
อ๋อ
อื
ครับผม
ม
ก็คือทำทำขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
สำหรับวาง
midrange
midrange และวาง tweeter ก็ทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วลำโพง
อืม
ครับผม
มีทั้งหมดกี่ดอก
ก็ด้านหลังก็จะมีอีกสองชุดครับ ครับผมด้านหลังก็จะมีอีกสองชุด
อืม สองชุดที่น้องเห็นก็จะถูกวางไว้ข้างจอ TV อันใหญ่แล้วก็วางไว้ท้าย
ถูกต้องครับแล้วก็ด้านหลังข้างบนใช่ครับ
เป็นลำโพงสองทางสามทางหรือเป็นยังไงคะ
เป็น เป็นสองทางครับ Status เหมือนกันครับ
อ
อืมเป็นรุ่
ครับผม
ืม
นเดียวกับด้านหน้าหรือเปล่าคะ
เออไม่ใช่ฮะด้านหลังนี่เป็น Premium One ครับ
แล้ว
อ๋อ
อืม
ครับผม
รุ่นด้านหน้าเป็นรุ่นอะไรคะ
เอ่อด้านหน้าเนี่ยเป็น Century ครับสามทางครับผม
อ๋อ
อืม
ครับผม
แล้ว system เขาอะค่ะแยกกันหรือว่า
เอ่อ
ลิงก์กันหมดทั้งคันทุกคันทั้งคัน
เอ่อแยกแยกแยกเป็นด้านหน้ากับด้านหลังครับแยกเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง
สามารถเลือกฟังได้
ใช่ครับก็เป็นเป็นสองโซนนะครับเป็นสองโซนก็คือด้านหน้าก็คือ
อืม
channel หนึ่งหนึ่งสอง
โอ
แล้วด้านหลังก็อีก
้
channel หนึ่ง
อ
อ๋อสามารถเปิดแยกืกันได้ใช่
ม
ครับ
แล้ว memory ก็คือไว้ในตัวนี้จะมี
ไหมคะ
processor หรือว่าอะไรไหมคะ
มีครับมีปรับได้อะไรได้ครับ
อื
อ๋อ
อืมครับผม
ม
อันนี้แล้วทำไมถึงชอบลำโพงของ Status อะคะ
ก็หลากหลายดีครับในใน system เนี่ยเออที่เลือกเป็น Status เพราะว่าฟัง detail โอเคในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ฟังหนักๆหน่อยดูหนังต้องการ dynamic ดีๆ
ตุ่มตามตุ่มตามหนังสงครามบึ้มกันอยู่ในนี้ได้เลย
ก็ได้ ได้เลยครับได้เลยครับอือฮึ
Transformer นี่แทบจะหุ่นยนต์แทบจะหลุดไปอยู่ตรงหน้าเลยพี่แป้ง
ครับ
คือ
รถ
เลย
เสียงใช่ไหมที่
รถ
ใช
พูดถึง
รถรถตู้ถ้าจะเปลี่ยนเป็น
่ค่ะ พลิกเลยปึ๊บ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 
ปึ้ง
แต่งร่างขึ้นมาได้เลยทีเดียว
กลับมา
มันพูด
จริงๆกลับมา
มันพูดเหมือนมันนั่งดูแล้วอะ
โอเค ดูแล้วเรียบร้อยค่ะ
แกเคยไปไหนกับพี่เขามาแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ที่ insert หนูดูทุกเรื่องเลยพี่แป้ง
เห็นไหมหนูบอกแล้วสรุปพี่คุกกี้หลุดแล้วใช่ไหมว่าอู้งานเอง
ฮะ ฮะไม่ใช
บอกแล้วว่าหนูไม่ได้นั่งดู
่ โอเป็นคนสั่งให้หนูเปิดค่ะพี่
โอเคจบ
นั่นไงนั่นไง
แป้ง
จบไปเราเข้ามาลำโพงเรียบร้อยแล้วเข้ามาถึงตัวที่บอก
ครับ
processor เลือกใช้เป็นของอะไรคะ
ก็เป็น processor ในในตัวเครื่องเลยครับ
อ๋อตัวนี้จะมา
Pioneer ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ปรับได้เลยครับ
อืม
อ๋อ
มี
คือรุ่นนี้มี processor ในตัว
ใช่ครับใช่
แล้วก็เป็น Mixtap ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ใช่มี mix track ครับใช่
ใช่ไหมคะตัวนี้เป็น Mix Tag ด้วย
ถือว่าครบอะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็สามารถเป็นดีเจด้วยในตัวอะไรอย่าง
อ
<laughs>
เงี้ย
ตัวเดียวจบเลยครับไม่ราคาไม่สูงด้วย
ื ม
ไปดูฮาซากันค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่แม
สวัสดีค่ะพี่แม่
น วันนี้พี่แมนเอา hot sound อะไรเจ๋งๆมาให้เราได้รู้จักคะ
ครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็นลำโพง จี ไอ พี
ค่ะ
ซึ่งก็อีกนามหนึ่งอาจจะรู้จักกันในนามกิฟนะครับผมซึ่งคำว่า จี ไอ พี เนี่ยก็ย่อมาจาก Grand Inter Product นะครับ ผม
Grand Inter Product
ซึ่ง
ชื่อดูไฮโซมากเลยค่ะพี่
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยลำโพงนี้ก็จะเป็นลำโพงที่ มืออาชีพที่ทำงานพวกเครื่องเสียงกลางแจ้งเนี่ยเขาจะให้การนิยมนำไปใช้กันค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับก็เป็นลำโพงที่ให้กำลังขับที่ค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
อืม
นะครับมีกำลังที่ค่อนข้างสูงแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะมีความทนทาน
อืม
อืม
ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราได้ประสบการณ์จากเรื่องของลำโพงกลางแจ้งมาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะเรามาลองในส่วนของลำโพงรถยนต์ดูบ้าง
ค่ะ ก็เลยกลายเป็น Gift Car Speaker
ใช่ครับผม
อืม
ใช่
แล้วแบรนด์นี้ผลิตที่ไหนอะคะ
ก็ในส่วนของ จี ไอ พี เนี่ยนะครับผมเรามีโรงงานอยู่ที่ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลือกใช้เครื่องจักรที่มาตรฐานเดียวกับเมืองนอก
อืม
นะครับผมวัสดุที่นำมาใช้รวมไปถึงเครื่องจักรที่เราประกอบ ค่อนข้างจะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับผม
อืม
อืม
เทียบได้กับสินค้าที่ผลิตกันตามต่างประเทศ
อื
อืม
นะครับผม
ม
แล้วตอนนี้ line product ของกิฟนี่เขาครอบคลุมมากแค่ไหนคะ มีอะไรบ้างคะตอนนี้
อืม
ก็จริงๆแล้วในส่วนของกิฟเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สินค้า พี เอ นะครับผมแล้วก็มาถึงสินค้าในกลุ่มรถยนต์
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็นำมาโชว์ส่วนหนึ่ง
อ่
อืม
นะครับ
า
แล้ววันนี้พี่เอามาให้เรายนโฉมกี่รุ่นคะเนี่ยพี่
ครับก็จะมีสี่รุ่นนะครับผม
อืมงั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ
ครับผมก็จะเป็นรุ่นกิฟ จี ซี บี หนึ่งห้าหกห้า นะครับผมเป็นลำโพง Subwoofer ขนาด
ค่ะ
สิบห้า นิ้ว
ค่ะ
อืม
นะครับโครงสร้างทำจากเหล็กอลูมิเนียม die cast นะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบ voice coil คู่ voice หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบแม่เหล็กคู่เช่นเดียวกันนะครับผมหนึ่งแม่เหล็กเนี่ยก็คือจะหนาหนึ่งนิ้ว
อืม
แล้วก็จะมีตัว Twin Damper ให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อหลักๆของเขา
อื
อืม
นะครับแล้วก็
ม
ส่วนสเปคล่ะคะ
ในส่วนสเปคเนี่ยนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มครับผม
อืม แล้วเรื่องความถี่ล่ะคะ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ก็อันนี้มันจะลงต่ำได้มากที่สุดที่ สามสิบเอ็ด เฮิร์ตซ์นะครับผม ก็คือจะค่อนข้างจะลึกมากๆเสียง
อืม
อืม
เบสที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะ
ตุมตามตุบตุบเลยประมาณ
ใช่เหมือนเสียงฟ้าผ่าเสียงสะท้านอะไรเงี้ยนะครับผม
ไอ้ยะ จัดตัวนี้นี่รถระเบิดเลย <laughs> ต้องกลางแจ้งเท่านั้นแบบว่าเปิดโชว์อะไรอย่างงี้ car show มาที่ตัวถัดไปค่ะตัวนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งสองห้าสอง นะครับผมก็เป็น
ค่ะ
สิบสอง นิ้ว ลักษณะโครงสร้างเนี่ยคือเป็นเหมือนกันเลยก็คือจะทำจากอลูมิเนียม die cast หล่อขึ้นมานะครับผมแม่เหล็กก็เป็นเบิ้ลเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกันทุกอย่าง
นะครับ voice coil ก็เบิ้ล
ค่ะ
เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวเนี้ยจะมีกำลังที่น้อยลงมานิดนึง
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็คือเจ้าตัวเนี้ยจะอยู่ที่หกร้อย
อ๋
อ๋
นะครับผม
อ
อ
แล้วก็ในเรื่องของความถี่ตัวสุดท้ายที่มันลงมาถึงเนี่ยก็ถึง
ค่ะ
สามสิบสี่ เฮิร์ตซ์ก็จะสูงขึ้นมาจากเจ้าเมื่อกี้นิดนึงแต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างต่ำมาก
อืม
อื ม
ก็ตุมตามพอกัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม ตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมก็จะเป็นแบบ สิบ นิ้ว
ค่ะ
นะครับผมลักษณะโครงสร้างเช่นเดียวกัน
เหมือนกัน
ใช่ครับเป็นเหล็กหล่อแล้วก็มีรูปแบบการระบายอากาศที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมแล้วก็เรื่องของแม่เหล็กก็ลักษณะเดียวกันคือใช้แม่เหล็กสองตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม voice ก็ลักษณะเดียวกัน
อืม
ครับ
แล้วสเปคล่ะคะตัวนี้
อันนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ครับผม
สี่ร้อยวัตต์
สี่ร้อยวัตต์ที่ สี่ โอห์มแล้วก็อันนี้จะลงได้ถึง สี่สิบสาม เฮิร์ตซ์นะครับก็จะขึ้นมาจากเมื่อกี้เมื่อกี้
สี่สิบสามเฮิร์ตซ์
สามสิบเอ็ด สามสิบสี่
ค่ะ
แล้วอันนี้ สี่สิบสาม เฮิร์ตซ์
อื
นะครับผม
อืม
ม
มาที่ตัวถัดไปเลยค่ะตัวนี้
อืม
ครับถัดมาก็จะเป็นรุ่น หกสี่ห้า นะครับผมเป็นลำโพงเสียงกลางขนาด
ค่ะ
หก นิ้ว
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยข้อเด่นๆของมันเลยก็คือขนาดของ voice coil ที่เลือกใช้นะครับผมก็อันนี้จะเป็น voice coil ขนาด สี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยลำโพงทั่วๆไปก็จะมี
ค่ะ
voice coil ขนาดอย่างมากก็นิ้วนึงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่ามากให้กำลังเสียงที่ดีกว่านะครับผมคุณภาพเสียงที่โปร่งกว่า
อืม อืม
ก็ประมาณนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นๆนะครับผมก็คือในเรื่องของขอบยาง
ค่ะ นี่
ก็คือ surround เนี่ยก็คือจะทำจาก rubber นะครับเป็นวัสดุที่ทำด้วยยาง
อ
นะครับผืม
ม
มันจะช่วยให้เสียงเป็นยังไงคะพี่
มันจะมีคนชอบในส่วนของที่ว่าขอบเป็นยางบ้างบางทีก็ชอบเป็นลักษณะอย่างอื่นแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือก็จะให้ความเป็นธรรมชาติในขณะที่สามารถที่จะรองรับกำลังสูงๆได้ดี
แล้ว character เสียงที่จะได้จากลำโพงกิฟต์นะคะจะได้เป็นแบบไหน
ก็ในส่วนของ character ลำโพงนะครับก็คือทางกิฟเนี่ยต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของลำโพงออกมาเนี่ยให้อย่างที่เราว่าว่าเรามาจากงาน professional
ค่ะ
ก็คือเราต้องการจะถ่ายทอดเสียงให้มันออกมาเหมือนลักษณะว่าเหมือนเราไปดูงานคอนเสิร์ตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเสียงดังแต่ไม่ได้หมายความว่ารายละเอียดจะไม่มี
อืม
อืม
ค่ะ
เช่นเดียวกันอย่างลำโพงกิฟเนี่ยครับผมในเรื่องของเสียงกลางเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องรายละเอียดเสียงเสียงร้องอ่าเสียงลมหายใจเสียงอะไรพวกนี้ครับผม
เสียงสแนร์เสียงกิ้งกังเรียกว่าครบแน่นอน
ใช่ ก็คืออย่างอย่างอย่างเจ้าอื่นเนี่ยเขาอาจจะทำมาในลักษณะที่ว่าเน้นกำลังหรือว่าเน้นอะไรก็ว่ากันไปแต่ของเราเนี่ยก็คือเราค่อนข้างจะเน้นไปที่ความชัดเจนในด้านเสียงกลางเพราะว่ามันเป็นย่านที่เสียงร้องเสียงอะไรพวกนั้นมันอยู่กัน
อืม
ค่ะ
ก็นี่จะเป็นจุดเด่นข้อหนึ่งนะครับของกิฟก็คือเราจะเน้นเสียงกลางที่เป็นธรรมชาติแล้วก็อย่างที่สองก็คือเสียงต่ำที่หนักแน่น
ค่ะ อืม
ครับผม
อย่างนี้โอ๊คอยากให้พี่แนะนำวิธีการเลือก Subwoofer ที่ดีหน่อยค่ะ
ครับผมก็ในส่วนของบ้านเราเนี่ย
อืม
หลายๆคนที่ใช้ลำโพงรถยนต์เอาไปติดตั้งเนี่ยครับผมก็จะก็จะดูกันเหมือนเป็นวิธีการดูง่ายๆ
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งก็คือปกติเนี่ยลำโพงมันจะขยับขึ้นลง
อ่า
ค่ะ
นะครับผมเพื่อจะดันลมออกมาให้มันเป็นเสียง
อ่า
ค่ะ
ทีเนี้ยจุดที่มันเชื่อมต่ออยู่กับตัวโครงสร้างของลำโพงเนี่ยก็จะมีอยู่สองจุดก็คือจะมีตรงนี้นะครับผมที่เขาเรียกว่า surround แล้วก็จะมีทางด้านล่างไอ้เจ้าตัวนี้ที่เรียกว่าว่า
ค่ะ อืม
spider นะครับผม
อ่า
อืม
ซึ่งไอ้เจ้าสองตัวนี้เนี่ยหลายๆคนไปเข้าใจผิดว่ามันจะต้อง ค่อนข้างแข็งเพื่อที่ว่าจะรองรับกำลังมากๆได้
ค่ะ อ่า
ตอนที่จะใช้งานนะครับผมซึ่งมันไม่เป็นความจริง
จริงๆแล้วเข้าใจผิดกัน
ก็คือสองอย่างนี้มันควรต้องทำงานสัมพันธ์กัน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดอันนึงผลักมากอันนึงผลักน้อยเนี่ยมันจะเกิดแรงต้านกันเองทันที
อืม
แล้วแทนที่ว่ามันจะดังมันจะไม่ดังก็แทนที่ว่าเสียงมันจะลงต่ำอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะไม่ลงต่ำเพราะว่าการผลักเนี่ยมันมันไปคนละทางกัน
อืม
มันควรจะไปลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของไอ้เจ้า Surround Spider
อืม
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดที่พี่พูดมามันก็อยู่ในกิฟต์แล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ ถูกต้องครับผม
อย่างนี้สนใจแล้วค่ะอยากจะสั่งซื้อหรือว่าหาข้อมูลสามารถหาข้อมูลได้ที่ไหนคะ
ครับผมก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟโปร ดอท คอม นะครับผม
หรือว่าโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่ตอนนี้พักแป๊บนึงค่ะ
เด็กน่ารออยู่
พูดไทยด้วย
คนเนี้ยกินกินสลีนว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกรีซลีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ